สวัสดีครับทุกท่าน ทานข้าวทานน้ำกันหรือยังนะครับ พบกันในคลิปนี้ผมได้นำเอา เหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญ มาให้ชมกันนะครับเหรียญนี้ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมชอบพกติดตัวนะครับช่วงนี้ก็จะพกคู่กับหลวงพ่อแก้วองค์นี้นะครับ วันนี้ก็ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ดู ดูง่ายและมีเอกลักษณ์นะครับที่ ที่อยากจะเอามาแนะนำให้ดูว่าเหรียญ หล่อเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนี่ย ถ้ามีลักษณะแบบไหนเราเราจะตีเป็นพระแท้ได้เลยนะครับ <coughs> ต้องขออภัยฮะ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อย <coughs> เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างดู ด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นพระที่เงาเซียนคิดว่าเป็นพระแท้ดูง่าย นะครับง่ายง่ายถึงง่ายมากนะครับนะครับ เพราะว่ามีอะไรที่จะเอามาแนะนำนะครับว่าเวลาดู เหรียญหล่อโบราณแล้วมีอะไรแบบไหนจะนะครับเหรียญเจ้าสัวเป็นเหรียญที่ ที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับแต่การหล่อเนี่ยการหล่อเขาจะ ทำทำแม่พิมพ์ด้านหลัง คือมันไม่ใช่แม่พิมพ์อ่ะเขาจะปั้นหุ่นเทียนบางๆมาประกบนะครับ พอประกบ เพื่อจะหล่อนะให้มันหนาผ้าหนาขึ้นนะครับมันก็จะมีร่องรอยของตะเข็บเนี่ยนะครับร่องรอยของตะเข็บ เหมือนหลวงพ่อเงินจอบจอบเล็กจอบใหญ่อะครับวิธีการทำก็เหมือนกันนะครับ นี่คือมีมีครีบนะครับมีครีบเห็นไหมเวลาเขาติด สมมติว่าเราเหมือนแซนด์วิชอะถ้านึกภาพออกแซนด์วิชไหมแซนด์วิชด้านหน้าแซนด์วิชด้านหลังนะเขามาประกบกันบางทีมันจะเยื้องๆกันเนี่ยนะฮะนี่คือเอกลักษณ์ของพระหล่อที่ถ้าเราเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นพระหล่อชนิดไหนนะที่เป็นพระหล่อโบราณที่เขาทำแม่พิมพ์สองหน้า หรือว่า ทำแม่พิมพ์สองชิ้นเอามาแปะติดกันเนี่ยนะครับ นะครับแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าเดียวคือด้านหน้ามีหน้าเดียวด้านหลังไม่มียันนะครับแต่ เราจะเรียกว่าแม่พิมพ์ประกบก็ได้นะฮะแม่พิมพ์ประกบก็ไม่ผิดนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีครีบเวลาประกบครีบเนี่ยมัน มันจะเห็นร่องรอยของการเยื้องๆนะครับการเยื้องๆนี่ก็เป็นหลักวิธีการดูอีกวิธีหนึ่งนะเพราะว่าใช้มือทำเนาะ พอครีบ แผ่นแผ่นแม่พิมพ์ด้านหลังกับแผ่นแม่พิมพ์ด้านหน้ามาประกบกันมันจึงเห็น เห็นครีบพอเห็นครีบปุ๊บมันมีการประกบไม่เสมอกันพอหล่อออกมาเขาก็แต่งตะไบนะฮะแต่งตะไบมันก็มีปลิ้นปลิ้นออกมาแบบนี้นะครับปลิ้นปลิ้นออกมาเป็นขอบปลิ้นปลิ้นออกมานะฮะ อันนี้คือจุดสังเกตที่หนึ่งนะจุดสังเกตที่หนึ่ง สอง ไม่ว่าพระหล่อ ชนิดใดก็ตามนะครับชนิดใดก็ตามถ้านะครับถ้ามีเม็ด เม็ดเกินหรือว่าเม็ดกูดหูดอย่างเงี้ยสันฐานที่แบบอาจจะเรียบหรือไม่เรียบก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายิ่งไม่เรียบเหมือนผลมะกรูดเลยยิ่งดีนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ นะครับนี่คือข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตว่าถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นพระแท้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยเนี่ยครับ นี่องค์นี้จะเป็นพระที่เนื้อสวยมากนะครับมี มีคราบเขม่าขี้เบ้าขี้ดินยังติดอยู่ฝังอยู่นะครับแต่ผิวด้านบนจะเปิดออกมานะครับ เห็นไหมฮะเห็นเม็ดเม็ดกลมๆตรงนี้ไหมสันฐานจะไม่เรียบกลมเลยนะครับอันนี้คือมันเป็นเม็ดเกินที่แบบบางทีการหล่อเนี่ยมันจะมีการปุดแตกนะครับบางท่านอาจจะเรียกว่าเม็ดเดือดนะครับมันปุดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อดูให้ทีหลังนะ สองแล้วนะสาม ไอ้พวกสลากต่างๆหมายถึงว่าเป็นครีบนะฮะครีบที่แบบ การปริแตกของ หุ่นแม่พิมพ์นะครับ หรือว่าหุ่นเทียนอะไรครับ เวลาเขาประกบแล้วเวลาหล่อมันอาจจะมีการปริแตกมันจะมีครีบนะครีบพอหล่อลงไปอย่างเงี้ยมันมีการเนี่ย อันนี้คือร่องรอยของอาจจะโดนตะไบนะฮะโดนถู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับครีบหรือว่าสลากนะครับตรงเนี้ยมีนะเหมือนเหมือนเนื้อมันแตกบล็อกแตกนะครับมันก็เลยเหมือนเวลาหล่อแล้วเนื้อมันจะปริปริออกมานะครับ จึงทำให้เราเห็น นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูของ พระหล่อโบราณได้เช่นกันนะครับแต่องค์นี้ก็มีให้เห็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกรอยตะไบนะฮะรอยตะไบ อาจารย์ผมบอกว่าลักษณะนี้เป็นตะไบบุ้งนะแต่คนอื่นเขาจะเรียกว่ายังไงก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นตะไบเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เป็นช่อชนวนนะครับช่อชนวนมีสองที่ นะครับมีด้านล่างกับด้านนี้นะครับ บางบางองค์ก็จะมีหล่อช่อเดียวด้านล่างก็มีนะฮะเราอย่าไปยึดติดแล้วก็พวกการหดย่นพวกนี้นะการหดการย่นพวกนี้นะครับตรงนี้นะครับย่นย่นบางทีดูแล้วเหมือนลายมือ <coughs> บางทีบางท่านนี่มาคอมเมนต์ผมว่า ให้พูดผิดพูดใหม่ได้นะพระหล่อใครจะมาเอามือมากด มันไม่ใช่กดตอนที่เขาหล่อจะบ้าเหรอ <laughs> มันก็ร้อนมือมันก็พองนี่ทุกอย่างนะการแต่งหุ่นเทียนจะจะยุบอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยบางองค์เนี่ยเป็นรอยลายมือกดไปเนี่ย บางคนเข้าใจคำพูดผมผิดไปว่ามากดตอนหล่อมันไม่ใช่นะครับทุกอย่างในการแต่งหุ่นเทียนน่ะ นะครับ มันอยู่มันอยู่ขั้นตอนการแต่งนะครับการแต่งหุ่นเทียนไม่ใช่ว่าไปทำไปอะไรตอนที่เขาหล่อนะครับสิ่งที่หล่อออกมาเสร็จได้ แล้วจะมาทำได้ก็คือแค่พวกตะไบตกแต่งลบคมพวกนี้สามารถทำได้นะครับ หลังจากการหล่อแล้วแต่การประกบแม่พิมพ์บางทีเขาเอาเอาแม่พิมพ์ข้างหน้ากับข้างหลังมาปิดกันเหมือนเราทำแซนด์วิชอ่ะเขาก็ต้องบีบบีบกดกดใช่ไหมเพื่อให้มันติดกันนะฮะแล้วก็ต่อช่อชนวนออกมานะครับ พระจึงจะอ่อนแอนบิดบิดบ้างนะครับนี่คือลักษณะของพระหล่อนะฮะ เดี๋ยวจะขยายเนื้อให้ดูนะครับการย่นเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยการย่นบางที อาจจะเป็นย่นหญ้าขี้วัว หรือว่าดินฟอกนะครับดินฟอกหุ่นเทียน นะครับองค์นี้ไม่ตกทรายนะไม่ตกทราย ผิวท่านจะจะแน่นตึงดีนะครับ ซึ่งบางตำราเซียนเขาจะบอกว่าพระหลวงปู่บุญต้องตกทราย มันก็ไม่เสมอไปหรอกครับพระ เขาไม่ได้ต้องการให้ ให้มันแบบ ยังไงมันไม่สวยนะ เจตนารมณ์ของการนับพระเขาก็ต้องการทำให้สวยทุกองค์ อย่างนี้อีกจุดหนึ่งเห็นไหมเนี่ยรอยตำหนิที่มันปริแยกปริแยก เหมือนร้าวอ่ะก็คือพวกนี้จะจะเกิดจากการ หล่อนะครับแล้วแบบหุ่นหุ่นเทียนท่านจะปริแยกของท่านเองเนี่ยเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ นี่รอยตะไบเชื่อมองค์นี้มีความพิเศษตรงที่ เขาเชื่อมแต่เขาไม่เอาทองแดงมาเชื่อมนะเขาเอาหูเงินมาเชื่อมก็เลยแบบมีเอกลักษณ์เลยนะครับ ตก รอยตะไบ ปาดแต่งเป็นร่องเซาะร่องตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีครีบแตก เป็นง่ำนี่ครับ หลายคลิปที่ผมพยายาม ชี้แนะว่าผมหลักการดูผมดูตรงไหนผมดูตรงนี้หนึ่งมันจะมีเป็นครีบเป็นแง่งอยู่ตรงนี้สองตรงนี้จะแหลมแหลมเป็นแง่มเหมือนกันนะครับ บัวต้องคม คมลึกนะครับคมลึกมากเนี่ยเห็นตะแคงให้ดู คมลึก แขนเนี่ยทิ้งเหมือนเหมือนสระอานะครับสระอา กระดูกเหมือนตรงนี้เป็นข้อกระดูก เหมือนเป็นข้อกระดูกนะครับ ซอกแขนก็ซอกแขนก็จะลึกเว้าลงไปนะครับสังคติแทงเข้าไป พระเกศนะครับเกศก็จะ เวลามันจะนูนมันจะนูนแค่ช่วงกลางนี่นะจะนูนแค่ช่วงกลางแล้วจะ slope แทงลงไปข้างล่างนะมันไม่ได้แหลมคมมาชน ซุ้มเลยนะครับหูก็จะ แหลมๆนะครับองค์นี้จะหล่อไม่ไม่ติดตรงตรงช่วงคอกับช่วงหูตรงนี้ก็เป็นลักษณะธรรมชาติของพระหล่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าสวยนะครับทีนี้เราลองมาดูเนื้อกันนะครับไล่ตั้งแต่ ใบหน้าเลย ว่าองค์นี้เนื้อสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องลงแป๊บหนึ่ง บางทีทั้งกล้องโทรศัพท์ทั้งกล้องมือถือขยายเยอะเกินไปมันก็แตกเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อ นี่ถ้าเป็นเนื้อในหลวงพ่อเงินนี้ก็จะออกเหลืองอมเขียวอย่างนี้เลยนะครับซึ่งพระยุคไล่เลี่ยกันนะครับตระกูลช่างสมัยก่อนหลักวิชาอะไรมันก็น่าจะประมาณใกล้ๆเคียงกันนะตระกูลช่างนะครับ เนื้อจะสวยมากแต่พื้นผิวนะฮะด้านล่าง ส่วนลึกสุดก็จะมีคงคงเป็นพื้นผิวเดิมนะครับนะพวกเขม่า พวกเขม่าที่จะเกิดจากการหล่อหลอมโลหะมันก็ยังติดอยู่ตามพื้นส่วนที่ถูกสัมผัสก็จะขึ้นเงาเป็นเหลืองเลยนะครับเหลืองๆแดงๆลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อลักษณะเนื้อทองผสมนะครับโลหะผสมนะครับโลหะผสม ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นปริแยกแตกนะครับปริแยกแตก เห็นไหม นี่คือการหดตัวหดตัวเวลาหล่อนะครับเวลาหล่อมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะพระหล่อเนี่ย ไม่มีใครจะมานั่ง นั่งทำให้มันเกิดตำหนิได้ตลอดนะครับ มันเกิดของมันเองเขาเกิดของเขาเองนะครับเวลากระบวนการหล่อเนี่ยตรงนี้เป็นสลากเป็นครีบเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเกิดจากการปริแยกของหุ่นขี้ผึ้งตรงนี้ก็ มี มีเม็ดเกิน ครับเม็ดเกิน นะเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ยเขม่า เนี่ยผมให้ดูเนื้อนะครับเห็นไหมธรรมชาติของการปริแยกของหุ่นขี้ผึ้งเวลาหล่อนะครับ ลักษณะพวกนี้จะเป็นวิธีการดูผ้าหล่อโบราณได้ได้นะครับเนื้อดั้ง ดั้งเดิมเนื้อเดิมๆท่านอยู่ลึกๆไปท่านจะเป็นผิวเดิมมากเลยนะครับสีออกเทาๆนะครับพวกขี้ฝุ่นก็จะเกาะอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเป็นเนื้อ เนื้อเดิมนะครับพวกเขม่าจากการหล่อมันก็ติดอยู่ฝังลึกอยู่นะครับบางทีก็จะเป็นพวกน้ำขี้เทียนนั่นแหละครับ โดนความร้อนแล้วมันไม่หลุดออกไปก็ฝัง ติดกับโลหะออกมานะครับถ้าหุ่นขี้หุ่นขี้ผึ้งหรือหุ่นพวกขี้เทียน มันมี พวกเศษ ทรายเศษอะไรจากการปนเปื้อนของดินหรือว่า โลหะต่างๆนะครับมันก็จะทำให้หล่อออกมาแล้วพระเป็นรูๆพุนๆบางคนถึงเขาถึงบอกว่าเป็นการตกทรายนั่นแหละครับ จุดนี้สังเกตดีๆนะครับจะมีสามเส้นตรงปลายซุ้มเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็ลากลงมานะครับก็มาตัดกันตรงนี้นะครับ เหรียญเจ้าสัวเนี่ยผมคิดว่ามีเยอะมากนะมีเยอะมากเท่าที่สังเกตดูแล้วก็เล่นเล่นมาหลายหน้ามาก มันจะ มีทั้งแบบบางองค์ก็ใหญ่ไปเลยนะบางองค์ก็จะเล็กบางองค์ก็จะกลาง เนื้อก็จะไม่ค่อยเหมือนกันอันนี้เห็นไหมครับการปริแยกแตกของ หุ่นนะครับ องค์นี้จะสวยมากนะฮะเป็นพระประจำกายของเงาเซียน นะครับ เดี๋ยวเอาไปเลี่ยมทองแล้วก็ เอามาทำมันก็ไม่ได้นะครับกะว่าจะเอาไปเลี่ยมไว้แล้วนะครับ ห่มทอง นี่นะครับเห็นการแตก นี่รอยคิดว่าน่าจะเป็นการถ้าไม่ไม่ใช่การแต่งตะไบก็น่าจะเกิดจากการ เหมือนมีอะไรมาทำให้ อาจจะเกิดตอนที่เขาแต่งหุ่นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นเทียนนั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังนี้มีเอกลักษณ์นะครับด้านหลังนี่ยุบลงไปเลยนะ มียันของหลวงปู่เพิ่มนะครับท่านเป็นคนจารอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยสลาก คีบเนี่ยนะครับการปริของหุ่นเทียนเวลาหล่อมาแล้วก็มันก็เลยเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับวงการเซียนเขา ยึดตัวนี้เป็นจุดจ่ายเงินได้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับจุดจ่ายเงินได้อีกจุดหนึ่งเลยเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของพระหล่อที่เกิด จะพบเจอน้อยนะครับองค์ไหนที่มันเป็นแบบนี้ยิ่งแตกด้านหน้ายิ่งดีนะเนื้อเงินอ่ะส่วนมากจะแตกนะครับ เนื้อเงินส่วนมากจะแตกหลายท่าน บอกว่าเกิดจากการหดตัวเย็นตัวของโลหะ เร็วเกินไปทำให้ปริแยกนะครับมันก็เป็นไปได้เนาะ เป็นไปได้แต่บางทีก็ต้องดูลักษณะการแตกด้วยนะครับถ้าแตกแล้วเนื้อ มีเนื้อเกินปิ้นๆออกมานั้นแสดงว่าไม่ใช่การแตก ถ้าการแตกร้าวจากการที่แบบร้อนๆแล้วเจอเย็นมันต้องแตกลึกลงไปนะครับเหมือนเหมือนแผ่นดินแตกอะ ถ้าแตกแล้วมีเนื้อเกินนูนขึ้นมานั้นแสดงว่าไม่ใช่นั่นนั่นเป็นการแตกของหุ่นขี้เทียนหุ่นเทียนหุ่นขี้ผึ้งนะฮะแล้วก็ หล่อแล้วน้ำโลหะมันก็ดันออกมานะครับเป็นคราบนะครับ เห็นไหมการหดย่นของโลหะเวลาโลหะไหลเข้ามาแล้ว มีฟองอากาศนะครับมีฟองอากาศ มีอากาศผสมเข้ามาด้วยมันจึงทำให้หล่อไม่เต็มนะครับไม่เต็มมันก็จะเป็นคลื่นๆลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนคลื่นเหมือนสังขยาเหมือน ต่างๆเหมือนอะไรอะนะครับ นี่นะครับนี่คือการหล่อที่มีมีฟองอากาศหรือว่าหล่อเข้ามาแล้ว โลหะเย็นซะก่อนนะฮะเหมือนลาวาครับไหลไหลไหลลงมาเย็นตรงตัวไหนเย็นก่อนก็แข็งก่อนไหลเข้าไปไม่ทั่วถึงมันจึงทำให้ข้างตรงกลางเนี่ยเป็นหลุมเห็นไหม เวลาเขาหล่อ เทช่อนะครับเทเทโลหะลงมานะฮะหล่อมาปุ๊บแล้วโลหะมันไหลเข้ามาไม่เต็มนะครับมันไม่เต็มตรงกลางเนี่ยมันมาถึงตรงนี้ถึงตรงนี้แห้งซะก่อนนะครับเต็มซะก่อนฟองอากาศดันไว้นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นหลุมเป็นโพรงเนี่ยนะครับมันจะต่ำเลยนะอันนี้คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อมากเลยนะครับแบบเนี้ยนะครับ คือหล่อลงมาเนื้อเนื้อโลหะไปไม่ถึงไปไม่ทั่วนะครับไปได้นิดเดียวก็มาตกค้างอยู่แถวนี้นะครับ แถวนี้ก็ย่นย่นนะครับเห็นไหมนี่คือรอยตะไบ จำรอยตะไบแบบนี้ด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่ พิมพ์จับใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลวงพ่อทา ตะไบก็จะประมาณเบอร์นี้นะครับ เห็นไหมนี่เกิดจากการประกบพิมพ์ อันนี้มีเม็ดแร่อยู่นี่เม็ดหนึ่งนะครับ พูดเยอะก็เหนื่อยนะ ไม่ใช่เป็นโควิดนะ คัดจมูก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเงาเซียนเป็นก็ขออย่าเป็นละกันนะครับ อันตรายมากเลยนะช่วงนี้นะฮะ เนี่ยครับ ตะไบนะครับ การแต่งขอบ พระโบราณ องค์นี้สวยสมบูรณ์มากนะครับ สวยสวยมากเลย ทั้งเนื้อหาแล้วก็ ลักษณะธรรมชาตินะ โชคดีได้ได้ห่วงเงินมาอีกนะครับ ห่วงได้ห่วงนะครับ ได้ห่วง เขา เชื่อมติดด้วยน้ำประสานเงินนะครับอันนี้ครับ บางองค์ก็ไม่มีนะ บางองค์ก็ไม่ได้เชื่อม บางองค์ก็หลุดล่อนไป บางองค์ก็อาจจะติด เอามาทำใหม่ ตรงนี้เห็นไหมรอยครีม ตรงรอยครีมเหมือนเขาม้วน ม้วนมาติดนะครับ มามาเชื่อมประสาน เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เห็นไหมครับ ผ้าจะสมส่วนสวยนะครับ นี่ตะแคงข้างให้ดู หลายมิตินะครับ น่าจะเห็นอะไรชัดเจนนะครับ เห็นอะไรชัดเจนที่เงาเซียนแนะนำไปนะครับ ก็ แต่ละองค์ต้องบอกไว้ก่อนว่าความสวยของแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันนะ ผ้าหล่อเนี่ยจะให้มาเหมือนกันโดยโดยส่วนใหญ่มัน มันก็น้อย แต่ถ้าเราพบเจอ องค์ที่เขาโดดโดดออกมาเลยเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอย่างเงี้ย มันมันดูง่าย มันดูง่ายมากนะครับ มันจึงทำให้เรา แบบ โชคดีนะครับ เป็นพระที่มีอะไรให้เราได้ดูนะครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่ก็ทำให้เงาเซียนได้ตังมาเยอะมากนะครับ เป็นพระที่ รู้สึกว่าแขวนแล้วก็จะมีเงินมีทองรายได้เข้ามาหลายทาง นะครับ มีความเชื่อจริงๆนะครับ ช่วงไหนที่แบบ เออปลดไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันก็จะเงียบๆพอช่วงไหน เนี่ยเอาพกมาเนี่ย ได้เงินมาหลายหมื่น หลายหมื่นนะครับหลายหมื่น เงินที่แบบไม่คาดคิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเนี่ยมันเป็นเป็นพุทธคุณของเหรียญเจ้าสัวจริงๆฮะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าผมแขวนหลายองค์นะ <laughs> ทั้งในกระเป๋าทั้งอะไรหลายองค์แต่ผมมีความเชื่อช่วงไหนที่ผมแบบเอออยู่ดีๆผมอยากแขวนพระสมเด็จผมก็เอาสมเด็จมาแขวนนะแต่พอนิมนต์หลวงปู่บุญมาพกติดตัวอ้าว อยู่ดีๆก็ได้เงิน ได้ทุกวัน ที่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะมันเป็นอะไรที่แบบเออนะบอกไม่ถูกมันต้องรู้ด้วยตัวเองเรื่องพวกนี้มันต้องรู้ด้วยตัวเองพูดไปก็เดี๋ยวว่าว่าโม้บ้าง ไม่เชื่อบ้างก็ นานาจิตตังกะละมังหลายใบนะกะละมังแต่ละกะละมังก็ ใครจะใส่อะไรลงไปก็แล้วแต่นะจะใส่ความเชื่อก็จะเชื่อนะ ใส่ อะไรลงไปก็เป็นแบบนั้นนะครับกะละมังของแต่ละคนนะครับ กะละมังนั้นก็เปรียบเสมือนองค์ความรู้นะครับองค์ความรู้ของเรานั่นแหละครับ โอเคนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นเจ้าสัวกันทุกคนนะครับมีเงินมีทองใกล้จะ ถูกหวยรวยเบอร์ในวันสิ้นเดือนนี้แล้ววันที่ หนึ่งก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภใหญ่ๆเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ